I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running.
วันนี้เราพบปัญหาใหญ่มากคือเราต้อง
Just to find a way to you to land.
ตีวิปครีม แต่เรา เพิ่งพบว่าเราไม่มีเครื่องตีวิปครีม แล้วเราก็ไม่มีแม้กระทั่งแบบตะกร้อที่ จะมาตี
I can't wait for you
ฝันที่แม่เคยฝัน
to come my way. Been far away, but I'll keep running.
อาจจะเป็นคลิปทำอาหารคลิปแรกและคลิปสุดท้ายของช่องเรา Hello morning ทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงแล้ว <laughs> แต่ว่าเรากำลังจะออกจากบ้านกันวันนี้ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันก่อน เราใช้เป็นตัวนี้นะ เป็น Bobbi Brown เอ่มสี Bare Raspberry
ว่าวันนี้จะแต่งแค่นิดเดียวพอเพราะว่าแค่ออกไปซูเปอร์นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ออกไปซื้อของมาทำขนมกัน
I get defensive and insecure. My own worst critic.
อันนี้ใช้เป็น cushion ของ Laneige นะ เราใช้ เออก็ดีอยู่นะ เอาไว้เวลาแบบมาคอนโดอะไรอย่างเงี้ย โอเค ต่อไปปัดคิ้วกันนิดนึง เพราะว่าคิ้วมันดำ แล้วเดี๋ยวผมมันน้ำตาลแล้วไม่เข้ากัน อันนี้เพิ่งทำสีผมมาใหม่ทุกคนดูออกเปล่า สีผมใหม่เฉดอะไรกว่าเดิม ตอนแรกแบบโคนมันดำแล้วนะ แล้วก็แบบผมมันก็ทองทองๆแล้วก็เลยทำใหม่ แต่ว่านี่ย้อมเอง โอเค เดี๋ยวปัดแก้มนิดนึง ใช้ลิปนี่แหละของ ทรี ซี อี
Down to the ground, oh, can I ask of you to treat me soft and tender?
ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ใส่แมสอยู่ดี
Love me
เพื่อความสบายใจ โอเค เสร็จแล้ว ทาลิปนิดนึง เสร็จแล้ว
Hello มาวิน Hi โอเคทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยเรามี plan ที่จะทำอาหารนะทุกคน <laughs> ก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะคลิปเราก็จะมีไปซื้อของที่ซูเปอร์นิดหน่อยซื้อวัตถุดิบแล้วก็จะกลับมาทำอาหารที่คอนโดกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังเลือกเมนูไม่ได้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวโอ๊ย
โอเค ก็คือเมื่อกี้แม่โทรมาก็เดี๋ยวเราจะออกจากห้องกันเพราะว่าแม่มารับแล้ว เมื่อเช้าแม่ไปซื้อของมาเหมือนกัน ทีนี้ภารกิจของเราก็คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำเมนูอะไรนะทุกคนก็เลยเดี๋ยวเราจะไปโหวตใน ไอ จี ทำโพลแล้วก็รอดูกันว่าโอ๊ยมันมืดเกินหรือเปล่าว่าคนจะโหวตอะไรโอเคตอนนี้มืดมากเดี๋ยวไปทำ ไอ จี ก่อน
ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะทำคลิป YouTube กันก็คือทำอาหารเป็น MasterChef Cooking นั่นเอง ก็ทีเนี้ยยังเลือกเมนูไม่ได้ให้ทุกคนช่วยเลือกแล้วว่าจะทำเป็นแบบสปาเกตตี้ทรัฟเฟิลหรือว่าจะทำเป็น เอ่อชีสเค้กโอริโอนะทุกคนเลือกมาทาดาเดี๋ยวนี้มาแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปซูเปอร์ที่ไอคอนสยาม
อืม
แล้วก็จะซื้อวัตถุดิบกลับมาทำกัน เมื่อกี้ทำโพลใน ไอ จี ไปแล้วว่าคน อยากอยากให้ทำอะไรมากกว่า เดี๋ยวรอดูผลโหวตกัน ตอนนี้เดี๋ยวดีซื้อข้าวเช้ามาให้ก็เดี๋ยวมากินกัน
Me driving slow on Sunday morning. I never wanna leave.
ถึงแล้วใกล้มาก สามนาทีถึงเลย โอเค ตอนนี้ผลโหวตออกมาว่าจะทำเป็นชีสเค้กโอริโอนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราในตอนที่ไปเดินช้อปปิ้งอาจจะถ่ายให้ดูไม่เยอะเพราะว่าเราต้องระวังโควิด เออต้องแบบว่าตั้งสติขั้นรุนแรงในการเดินซื้อของ โอเค ก็เดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบกัน
Level, yeah, I know you heard about it. You know I'm bout it, bout it, and don't you ever doubt it. I'm incomparable.
เสร็จแล้วต้องใช้นมจืดวิปปิ้งครีม แล้วก็เนยจืด แล้วก็นมข้นหวาน จำถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวขอหานมก่อน นมจืดอยู่ตรงนี้ ใช้เยอะเท่าไหร่นะลืม เออเดี๋ยวขอดูสูตรก่อน
ใช่อ่านผิดไม่ใช่นมจืดเนยจืด เกือบละเกือบผิดดีนะเปิดสูตรใหม่โอเคเนยจืด ทาดาต่อไปก็นมข้นหวาน แล้วก็นี่ด้วยวิปปิ้งครีมวิปปิ้งครีม เกือบพลาดแล้วเมื่อกี้ไปจะไปซื้อนมเขาให้ซื้อเนยเจริญเออวิปปิ้งครีมต้องมาตรงไหนอะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงครีมครีม
โอ้โห ไหนคือวิปครีม
มีเอาสูตรอะไรดี
ไหนคือวิปครีม
นี่ไง
ใช่เหรอ
นี่วิปครีม นี่ครีม
โอ้ยแล้วทำมันเยอะต้องเยอะจะตายแล้วจะเอาไปทำไมต้องเยอะขนาดนั้น
ไม่เป็นไรอันนี้มันถูก อันนี้แล้วกัน
มีที่ไหน นม
ต่อไปใช้
นมนมไม่ต้องใช้แน่นอนนะชัวร์นะ
นมข้นหวานอ๋อใช่ใช่ใช่
นมข้นหวานทำ
ได้ครีมชีสมาแล้ว แต่ว่าใหญ่มาก ได้มาหนึ่งกิโล แต่เขาให้ใช้แค่ร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะไม่เป็นไร เพราะไซส์เล็กกว่านี้อีกอันโคตรแพงเลย ก็เลยเอาอันใหญ่ไปเลยละกัน แล้วต่อไปก็คือนมข้นหวาน
ไอ้เขียว
ซื้อเสร็จแล้ว ใส่ตุง
อะไรนะฮะ
ตอนนี้ก็มาได้น้ำส้มอีกแล้ว
นี่ราคาพิเศษ
ซื้อน้ำส้มทุกทริปเลย ของเยอะมากเลย <laughs> กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังจะ รอเจสซี่กลับมา เจสซี่ไปทำฟันอยู่นะ เดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยเริ่มทำกัน เพราะว่าถ้าทำคนเดียวเดี๋ยวจะไม่รอด ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เราก็ทำการดู YouTube แล้วก็ตลอดโลก Netflix ไปแป๊บหนึ่ง แต่เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเนี่ย วันพฤหัสหน้าเราจะ
มีสอบ marketing นะทุกคนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาอ่านกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยรอเจสซี่กลับมาตอนบ่ายสามก็จะอ่านสักชั่วโมงนึงละกัน
ทำบ้างทำบ้างทำบ้าง โอเคเราก็ต้องใช้อันนี้คือครีมชีส เนยจืด วิปครีม นมข้นหวาน แต่ว่า คือตอนจะซื้อนมข้นหวานแต่มันไม่มีไซส์เล็ก ต้องซื้อไซส์ใหญ่ สองกิโลมา แล้วก็โอริโอนะ ซึ่งหาซื้อโอริโอรสรสครีมไม่ได้อะก็เลยต้องซื้อรสนี้มา แล้วก็ซื้ออันนี้มาเพิ่ม แล้วก็เฮอร์เชียมาแต่งหน้า อันนี้น่าจะมีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย โอเค ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะไปละลายเนยจืดกันก่อนนะ อันนี้เราใช้สูตรจากในทวิตเตอร์นี้นะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ แล้วเราก็ทำอันนี้ขั้นแรกก็คือเอาเนยไปละลายก่อน หัดบ่อยทีดูสิ แล้วแกหัดทำไมเป็นละเอียดยิบขนาดนั้นเลยอะ
เมื่อกี้ที่เธอสั่งอะไรหรือยังข้าวเย็น
ยัง
ช้อนโต๊ะใช่ไหมนี่คือช้อนโต๊ะใช่ไหม
อ๋อสรุปแล้ว
อืม
หลุดแต่ทำอาหารให้ก็แล้วกันเนาะ
หนึ่ง
จ้าดา มันไม่มี ไม่มีที่ตวงเลยใช้ตวงนี้เหรอ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะเอ็นหนึ่งมันก็ต้องอย่างนี้ดิ
ไม่แล้วก็เราเข้าเข้าไว้ไปก่อนแล้วค่อยมาตวง
โอเค
โอเค
C I A
เขาอยู่แล้ว
นี่คือคลิปทำอาหารคลิปแรกของช่องตามมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ดูคนนี้เหนื่อยไหม
ไม่ไม่ค่อย
<laughs> ตอนนี้เชฟจิ๋วกำลังทำอยู่ทำอะไรครับ
Um, I'm shaving off the cream
โอเค
and putting in this bowl.
แล้วก็ใส่แยกออกมาใช่ไหม
Yes.
เก่งมาก
กล่องคือยี่สิบห้าชุดใช่ไหม
โอเค ตอนนี้เนยได้แล้ว เจสซี่โชว์โชว์
เชียงเรียนดัง
ย่าเดี๋ยวมันหกนี่ โอเค
ไม่ได้เห็นเลย
ครับเชฟ ครับเชฟ
เชียง
เราทำสามสิบวิสามรอบก็หนึ่งนาทีครึ่ง
เชฟเจีย เชฟเจียเชฟเจส
ครับเชฟมาวิน
เชฟ เชฟ
โอเค
เชฟวิน
แล้วยังไงต่อ
เชฟวิน
Little chef. Um, putting.
ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาโอริโอที่แยกออกมาแล้วมาบดนะคะ เพื่อทำเป็นฐานเป็น crust ข้างล่าง ใช้อะไรทุบ
ถุยเราใช้มือ
ไม่เป็นไรใช้มืออะไร
เอา ไม่ใช่ดิเอาอะไร
ตอนนี้ก็ได้โอริโอมาแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่เนยเข้าไปแล้วก็ผสมกับโอริโอเพื่อให้โอริโอมันจับตัวกันนะแล้วเราจะได้ไปทำเป็นฐานได้ คือเนยนะคะที่เราจะละลายมา แล้วเราก็เอามาใส่ในโอริโอแล้วก็แบบผสม ให้มันแบบ
I got one. I got one. I got one.
หนึบขึ้น <laughs> ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวทำเพิ่มอยู่เพราะว่าคิดว่าอาจจะไม่พอนะคะ ก็เลยสองคนนี้กำลังแข่งกันอยู่ว่าใครทำได้เร็วกว่า
Two. I got two. I got two. I got two.
มาบี้ทำได้เท่าไหร่ละ
Two. Two.
เจสซี่อะ two
Oh, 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 no, no, it's a competition now.
โอ้ย
Xiang. two point five.
I would, I would.
นี่กำลังบดทำฐานนะครับ
เอาก้นแก้วอะไรเงี้ย
นี่ครับ เออใช่
You were safe and that I will see you soon.
เดี๋ยวเราเข้าช่องฟรีซสิบห้านาทีนะคะ ต่อไประหว่าง ถ่ายพุทไม่ทัน
โอเค
โอเค ระหว่างที่เราเข้าช่องฟรีซไว้เนี่ย เราก็จะมาทำตรงส่วนที่เป็นชีสเค้ก
เคนี้เราตวงมานะ ใช้ทั้งหมดหนึ่งถ้วยหนึ่งกับหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง หรือว่าสามร้อยมิลลิลิตรสามร้อยมิลลิลิตรนั่นเอง โอเค
มันต้องแบบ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 เข้าไปอย่างนั้นเลยอ่ะ
ตอนนี้
โคตรเลยเอาทิชชู่ชุบน้ำแล้วมา
ตอนนี้เราพบปัญหาใหญ่มาก คือเราต้องตีวิปครีม แต่เราเพิ่งพบว่าเราไม่มีเครื่องตีวิปครีม แล้วเราก็ไม่มีแม้กระทั่งแบบตะกร้อที่จะมาตีอ่ะ คือเรามีแต่ส้อมนะมันจะขึ้นไหมอ่ะ
เอาทิชชู่ไป
มันต้องยอดอ่อนเลยนะ
ทำให้มันเปียกนิดเดียวนะไม่ต้องเปียกมาก
โอ๊ย เราต้องใช้ส้อมวิเศษที่ตีวิปครีมได้
มาทำเลยเร็วเดี๋ยวมันไม่เย็นเดี๋ยวมันไม่เย็น
ถ้าไม่เชื่อลองดู วอนผู้รู้ ช่วยส่งคำตอบมา จะตีวิปครีมแต่ไม่มีตะกร้อไม่มีที่ตีทำยังไง ใช้ส้อมวิเศษ
เฮ้ยมันมันมันมีฟองขึ้นอยู่
อันนี้เราก็ตีมาสักพักนึงแล้วนะ แต่มัน มันก็ยากอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันใช้ส้อม แล้วเสร็จปั๊บก็เลยเปิด
ไปเสิร์ช YouTube อ่ะ
YouTube ว่าตีวิปครีมด้วยส้อมขึ้นมาอันแรก ตีวิปครีมด้วยส้อมเกือบสองชั่วโมงพอขี้เกียจไปซื้อตะกร้อตี
ท้อเลยโอ้
เห็นเราท้อเลยเห็นเราท้อเลย
คลิปข้างล่างเขาบอกตีแค่สองนาทีเองไม่ใช้ตะกร้อด้วย
คนตีสองมือเหมือนเราเลยสองชั่วโมงจริง
ของเขามันเยอะเปล่าอย่าท้อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พีแค่นั้นเข้ามาในคลิปคอมเมนต์คือ ดูตอนใช้ส้อมตีเหมือนกันเหมือนมีเพื่อนทรมาน โอเคทุกคนตอนนี้ได้ไอเดียใหม่เราเปิดใน YouTube เขาบอกว่าไม่ใช้เครื่องตี นี่แล้วคือในคลิปเขาใช้เข้า Tupperware แล้วก็เขย่าอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะลองจะลองบ้าง เดี๋ยวไปเอา Tupperware มาก่อน เพราะว่าตีมาละ
แต่ว่าหนูว่ามันต้องเย็นก่อน
จะสิบนาทียังไม่ได้เออเออเออนี่ไปเข้าช่อง
มันต้องเย็นก่อน
freeze ระหว่างเราไปหยิบ Tupperware
ที่พยายามอย่างไรความหมายมาประมาณสิบนาทีนะมันไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ก็เลยเข้าไปเข้าช่อง freeze ไว้เพื่อที่จะมาทำตามคลิปเมื่อกี้นะตอนนี้ไปหา Tupperware มาอะไรละ เขย่าแบบที่เขาทำกัน เดี๋ <coughs> ยวรอ จะรอดไหม <coughs> ต้องทำอย่างนี้ <laughs> สองนาทีเดี๋ยวมาดูกัน
There's not much to do when all I can is thinking.
โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็เราลงใน ไอ จี ไปก็เลยมีคนส่งวิธีมาช่วยเยอะมาก มีคนบอกว่าแบบให้เอาส้อมอะ <coughs> มา
มาติดกันหลายๆอันแล้วก็ตี แล้วก็มีคนบอกว่า ที่เอาขวดน้ำพลาสติกอะมาตัดเป็นซี่ๆแล้วมันจะได้เหมือนตะกร้อแล้วก็ตีแล้วก็บางคนก็บอกให้เอาน้ำแข็งรองไว้มันจะขึ้นเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีหลายวิธีมากนะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สำเร็จ <coughs> ตอนนี้ก็เลยแช่ช่อง freeze ไว้เพราะว่าแบบปวดแขนกล้ามจะขึ้นอะก็เลย ถ้าคลิปนี้สำเร็จเราจะไป MasterChef เลยเพราะว่ามันจะเก่งเกินละ รู้สึกว่าเป็นอาจจะเป็นคลิปทำอาหารคลิปแรกและคลิปสุดท้ายของช่องเรา อาจจะไม่ได้มาทางนี้จริงๆมันไม่ไหวอะ
มันไม่ขึ้นนะทุกคนเราก็เลยพอละช่างมัน จะขึ้นเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเดี๋ยวทำเลย ทำดูว่าจะได้หรือเปล่า
ต้องใช้ช้อนอ่ะพี่พี่หอก
ช่องนี้จบกันแค่นี้เหอะ นี่คือคลิปทำอาหารสุดท้ายนะทุกคนไม่ต้องขอมาอีก เพราะมันได้ดูดิ โอ้โหเป็นน้ำเป็นหย่อง
คลิปนี้คือมีคนขอ
มีคนอยากให้ทำอาหาร เป็นหย่องเลย ไม่เอาละ เท่านี้แหละ เพราะมันสุดๆจะทนละ ที่สามของเรา เอาส้อมสามอันมาผูกกัน
อุปกรณ์ล่าสุด
ความพยายามครั้งที่สาม
เฮ้ยก็ไม่แย่นะ
ไม่คราวนี้มันมีครีมชีสด้วยป่ะมันเลยแบบหนืดขึ้น แต่แบบครีมชีสมันยังเป็น <laughs> เป็นก้อนอย่างเงี้ย ก็เลยต้องทำยังไงดีอะ มันมันคนไปเรื่อยมันจะหายเหรอวะเป็นก้อนอะ
ใช่ เรามีความฝัน
ความฝันเจ๊แขนจะหักเหรอ กะยังไงวะร้อยยี่สิบห้ากรัม
พ่อ ก็เราชอบหวานนะครับ
เกลือเข้าไปแล้วนะแล้วตอนนี้เราก็จะเอาโอริโอหักนี้แล้วก็ใส่เข้าไปด้วยเพราะว่าตอนกินมันจะได้แบบมีชิ้นโอริโออยู่ข้างใน เฮ้ยทุกคนดูคือมันได้จริงๆเว้ยเห็นปะเห็นความแบบหนืดของมันปะทุกคนเห็นความหนืดปะขอบคุณคนที่แนะนำขอบคุณทุกคำแนะนำนะทุกคนต้องสามารถ และการเขย่าทุกอย่างทุกอย่างไม่รู้อะไรที่ทำให้ใหญ่ไปเอาอันนี้ออกมาจากช่อง freeze นะก็ตอนนี้ก็แข็งแล้วแล้วก็เป็นฐานอย่างนี้แล้วเฮ้โอ้โหกางเกงลายเข้าโอริโอมา โอเคเจสซี่เดี๋ยวเจสซี่จะเทลงไปนะคะในนี้ อืมเห็นครีมชีสเป็นก้อนๆเลยไม่ใช่มันคือโอริโอจ้าอ๋อโอเค ว้าว
ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาแบบผงโอริโอนะคะมาโรยด้านหน้าให้มันเป็นแบบเป็นหน้า โอ้โหใช้มือขนาดนี้ยังกล้า on air
ทำเองกินเอง
ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งแบบใหม่ ไม่สำคัญ นี่เราเน้นหน้าเยอะไปก่อน เพราะว่าข้างข้างในไม่รู้จะอร่อยไหม
คือหวานหวานแบบ
ไม่ เพราะว่าเราทำตรงเนื้อมะเค้กไม่ได้หวานมากไง
เมื่อกี้นมข้นหวานแล้ว
จะแช่ตู้เย็นไว้นะครับ โดย ในสูตรเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องถ่ายเยอะตู้เย็นหรอก <laughs> โดยเขาให้แช่ไว้ เขาให้แช่ไว้ข้ามคืนนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้แบบกลิ่นของนมอะไรเงี้ยมันนัวมากขึ้นก็เดี๋ยวเราแช่ไว้แล้วพรุ่งนี้เรามาชิมกัน โอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมชีสเค้กกันขอให้ดูหน้าตาก่อนได้ไหมนี่ก็คือตอนนี้หน้าตาก็คือเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเราตัดออกไปกินแล้วนะเมื่อกี้แล้วก็ความจริงแล้วหน้าตาสวยมาก แล้วก็เป็นเลยนะเป็นแบบเป็นที่ควรจะเป็นเลย ตอนนี้มันก็แข็งโป๊ก แต่ว่าเนื่องจากว่าเราแบบอาจจะไม่ได้เอากระดาษรองมาลองเหมือนที่มันเขาให้ทำเพราะเราไม่มีอะนะ มันเลยเอาออกมายากนิดนึงก็อาจจะต้องกินในนี้ไปเลย แต่เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูกัน เมื่อกี้คือมันเอาออกมาได้แต่คือมันเอา
ออกมาแต่ครัสมันไม่ออกมาด้วย แต่ว่าเดี๋ยวชิมให้ดู นี่ อืม จะชิมด้วยแล้วบอกว่าอร่อยไหม เราอะชอบเพราะว่า เราอะชอบมากเพราะว่าแบบมันไม่หวานเกินเลยเว้ยแล้วก็แบบ กลิ่นนมแล้วก็กลิ่นชีสมันหอมมากเออคืออร่อยอะเจสซี่อยากให้มันดูแข็งเกินได้ป่ะเดี๋ยวคนดูก็คิดว่ามันแข็งอะมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นเจสซี่อย่ามาเวอร์ เร็วเป็นไงอร่อยปะอืมคืออร่อยจริงๆทุกคนอันนี้คือแนะนำขนาดนี้คือทำแบบอะไรไม่รู้มั่วซั่วก็อร่อยก็อยากให้ทุกคนลองไปทำตามกันแต่ว่าไปทำตามในสูตรที่ถูกต้องดีกว่าอย่ามาดูเราช่องเราเราไปทำตาม
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามชมกันด้วย แล้วก็ช่วงนี้ใครที่ลำบากอยู่ก็ขอให้สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ก็รักษาตัวแล้วก็ stay safe กันด้วยนะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กด subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามเรานะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากปุ๊บปุ๊บไว้เจอกันคลิปหน้า เจอกันทุกวันเสาร์อย่าลืม อย่าลืม บ๊ายบาย
I get defensive and insecure. My own.